สวัสดีค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมเสียงพี่ไฮเปลี่ยนไปเนาะเป็นเสียงแอดมินเองนะคะ วันนี้แอดมินก็จะพาพี่ๆทุกคนมาชมการตีเบอร์ที่ฟาร์มของเรานะคะ ฟาร์มของเราจะตีเบอร์ในแบบยืนนะคะ ตีเบอร์ในแบบยืนมาประมาณ ห้า ปีแล้วนะคะ ที่แอดมินถ่ายมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือการเผาเหล็กตีเบอร์นะคะ ปกติแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เตาถ่านหรือว่าเตาแก๊สนะคะ ในการเผาเหล็กตีเบอร์นะคะ แต่ว่าฟาร์มของเราจะใช้ฟืนนะคะ ในการเผาเหล็กตีเบอร์เนาะ วันนี้นะคะพี่ไฮก็เป็นคนลงมาตีเบอร์เองเลยนะคะ ปกติพี่หมอเขาก็จะเป็นคนตีเบอร์นะคะ แต่ถ้าวันไหนที่พี่ไฮว่างพี่ไฮก็จะลงมาตีลงมาช่วยนะคะ แล้วก็ลงมาดูแลทุกๆอย่างเลยนะคะ แต่ว่าก็เป็นทุกอย่างจริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราตีเบอร์เสร็จนะคะ พี่หมอเขาก็จะทาขี้ผึ้งนะคะ เพื่อให้แผลแห้งเร็ว รักษาแผลให้หายเร็วขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับที่เราโดนน้ำร้อนลวกนะคะ เราต้องรีบหาอะไรเย็นๆมาประคบไว้ หรือว่าหายาสีฟันมาทาไว้อะไรแบบนี้นะคะการตีเบอร์ในแบบยืนนะคะ เราก็จะไล่น้องเข้ามาในซองกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จัดท่าให้เขายืนให้ตรงนะคะ พอน้องยืนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใช้ซองนะคะ บังคับตัวน้องไว้นะคะ เพื่อจะทำการล็อกตัวน้องไว้ให้น้องยืนอยู่ในท่าเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถตีเบอร์ได้เลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ น้องที่รออยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็จะรอตีเบอร์เหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะตีเบอร์ประมาณ ยี่สิบ ตัวนะคะ โดยประมาณนะคะ ก็จะรอเข้าแถวรอแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราตีเสร็จฝั่งนู้นเราก็จะไล่ไปทีละตัวทีละตัวนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ พี่ๆตัวนี้ก็จะเป็น วัวตัวผู้ตัวที่ สิบเจ็ด ในปีพศสองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าทำไมเราไม่ตีเบอร์เหมือนตัวเมียนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ สิบเจ็ด ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็เลยเอ่อตีเบอร์ มีเลขหนึ่งเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่าเลขหนึ่งจะแสดงให้เห็นถึงปีพศนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นชาโลเล่นะคะ ขนก็อาจจะยาวนิดนึงนะคะ พี่หมอก็เลยทำการตัดขนให้นะคะ ตัวไหนขนยาวนะคะ เราก็จะทำการตัดขนแบบที่พี่หมอตัดนะคะ เพราะว่าเวลาเราตีเบอร์มันจะตีได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะ หลังจากที่เราตัดขนน้องเสร็จนะคะ เราก็ตีเบอร์ได้เลยค่ะ
เราตีกลางตัวเพราะว่าเวลามันแผลมันหายแล้วขนมันขึ้นน่ะ มันจะเห็นชัดเจนหน่อย ชัดเจนมากกว่าตรงขา ตัวนี้เป็น Beef Master ซี หนึ่ง เดี๋ยวเราจดทะเบียนกับสมาคม Beef Master แห่งประเทศไทย เรา มันเป็นกฎของสมาคม เราต้องตีให้ถูกต้อง
ส่วนพ่อหนุ่มน้อยตัวนี้นะคะยังว่างนะคะยังไม่มีเจ้าของนะคะ หาก พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจเป็นเจ้าของนะคะ สามารถติดต่อที่เพจ NC ณรงค์ชัยฟาร์มได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นลูกของ ซี ที Jack หนึ่งหนึ่งทับห้านะคะ ตัวนี้ตูดสวยนะคะ ตูดเป็นร่องเลยนะคะ มีตำหนิที่ว่าหางขาดนะคะ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่ติดเรื่องนี้นะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามเรื่องราคากันได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นข้อมูลการติดต่อให้นะคะ ดูสิคะตูดเขาสวยมากเลย หากใครไม่ติดเรื่องที่ว่าหางขาดก็ inbox เข้ามาได้นะคะ มาเป็นเจ้าของได้นะคะ หัวใจยังว่าง ส่วนพ่อหนุ่มตัวนี้ก็ว่างเหมือนกันนะคะ ยังไม่มีเจ้าของเลยนะคะ เป็นพ่อหนุ่มเลือดร้อยนะคะ เป็นบีฟเลือดร้อยนะคะ หาก พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะคะ ที่เพจ NC ณรงค์ชัยฟาร์มเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทางฟาร์มของเราก็จะส่งจดทะเบียนกับ บี บี ยู นะคะ ที่สหรัฐอเมริกานะคะ อายุของน้องนะคะก็เจ็ดเดือนนะคะ เป็นลูกชายของ Solution นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็สามารถจับจองเข้ามาได้นะคะ หัวใจผมว่างนะคะ หลังจากที่เราตีเบอร์น้องๆเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะย้ายน้องมาไว้ไว้ฝั่งนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะย้ายน้องไปไว้เล้าสองกันนะคะ หากพี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมคลิปนี้ไปและสนใจวัวที่ยังไม่มีเจ้าของนะคะ อยากเป็นเจ้าของนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจ NC ณรงค์ชัยฟาร์มได้นะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ คลิปนี้แอดมินอาจจะพูดตะกุกตะกักไปผิดพลาดตรงไหนแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะ และสุดท้ายท้ายที่สุดนี้แอดมินก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของฟาร์มเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและพี่ๆในฟาร์มได้ทำคลิปออกมา ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันอีกนะคะสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย